แงวแงวแงว
เอ้ย
แงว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  สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะครับมันเป็นคือรถวิทยุบังคับนะครับแล้วมันก็ใส่ในมือได้นี่ใช้มือบังคับดูดิครับ
อ๋อโอเค
วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้อยู่กับใครเลยวันเนี้ย
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
รวบรวมความกล้าไม่ได้อย่างนี้
เสียงอะไรอ่ะ
อย่าแต่เธอต้องมาดูไม่ชอบคนตรงนี้
เฮ้ย
ลงยังแวดแบดยังไวเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เดี๋ยวจะจิ้มหน้า
เดี๋ยวผมนึกว่าผมอยู่คนเดียวเนี่ยตอนแรกอะตายแล้วคุณมาจากไหนเนี่ยฮะโอ้ยขี้มูกโป่ง นี่วันนี้นี่คืออะไรปลาวาฬบอกพ่ออันนี้มันคืออะไรเนี่ยอันเนี้ย
รถบังคับ
พ่อไม่รู้มันคืออะไร
ด้วยมือ
จริงอะ
มันบังคับได้สองแบบ
เดี๋ยวแล้ววันนี้ซื้อมาทำไมเนี่ยวันเกิดวานเหรอ
พรุ่งนี้เป็นวันเด็ก
วันนี้วันที่12 มกราคมพรุ่งนี้เป็นวันเด็กได้ไงวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์วันเด็กวันที่เสาร์ที่2ของเดือนมกรา จะเป็นวันเด็กได้ไง
ก็ครูบอก
วันเสาร์สิ
ก็ครูบอกอะคะ
แล้วซื้อมาทำไมเนื่องจากในวันเด็กได้ไงอ่ะ
ครูบอกอะครับ เฉลยครับเพราะพรุ่งนี้ที่โรงเรียนมีงานวันเด็ก
ใช่
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับซื้อนี้ให้อ่ะ
เป็นอย่างนี้
ก็งานวันเด็กอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าเนาะโอเคไหมนะโอ้ใจเย็นนี่ใจเย็น
พร้อมมาก
วานแกะเลยวานแกะเลยดูดิมันเล่นยังไงไหนดูซิข้างในมีอะไรอ่ะอ๋อรีโมทบังคับ อ๋อ ดูข้างในกัน
อุ้ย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 มันมีสายถ่านคืออะไรถ่านชาร์จเหรอครับ
ถ่านชาร์จอันนี้น่าจะเป็นถ่านชาร์จนะครับ โอ้โหเอาไม่ออกเลยครับพี่น้อง อ๋อดึงอันนี้
ได้ไหม
โอ้ไว้ใส่อันนี้
อ่ะเรียบร้อยครับทึมเดิมทึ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 มหมด
ว้าว เอ้ยคันใหญ่คันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยอ่ะดูดิใหญ่แค่ไหนเท่าปลาวาฬไหมเท่าหน้าปลาวาฬไหมดูดิ เกินไหม
เกินป่ะเกิน
เกินเหรอเอาเดี๋ยวลองดูสิมันเล่นยังไงเดี๋ยวพ่อตัดให้ก่อน
หาอุปกรณ์ก่อนครับ
เรียบร้อยแล้วครับเราเอาออกมาได้แล้วโอ้โหสุดยอดล้อคันใหญ่เป็นไงบ้างล้อมันใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
แล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะ เอ้ยแต่ผมเห็นในกล่องมันใส่มือได้แล้วทำไมอันนี้มันเป็นรถบังคับธรรมดาหลอกแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
เพราะในกล่องมีสองแบบครับเอาพ่อโบ๊ทเฉลยหน่อยกล่องไปไหนแล้ว
ไหนกล้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ต้องไปทั้งสอง
กล่องเขามีสองลายให้เลือก
อ๋อ
แต่ตอนแม่เลือกมามันเหลือแต่แบบนี้
อ๋อมันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เลือกตั้งนานนี่ไง
มันเป็นแบบใส่มือได้ด้วยกับ
ใช่ใช่
รถบังคับอย่างเดียว
นี่ไงมันติ๊กที่เป็นรถบังคับอย่างเดียวแบบใส่มือได้มันหมด
อ๋อ เอ้าตอนแรกนึกว่าใส่มือได้เนี่ย อันนี้ก็เสียบนี่เลยเนี่ย
อ๋ออันนี้เสียบอันนี้
เสียบกับนี้
เออก็ดีอ่ะประหยัดถ่านดีครับ
ปึ๊บเอ้ย
อุ้ย อะไร
ตกใจเหรอมีไฟดูสิ
ไหน
เอ้ยดูสิ
อุ้ยเสียบปุ๊บไฟติดปั๊บเลย
นี่แค่นี้ก็มีไฟแล้ว แล้วก็ไว้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ปิดมันลง
อุ้ย อ่ะติด
อ้าว
เวลาใส่ถ่านใส่ยังไงครับใส่ยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่อ่ะ นี่มันจะมีที่บอกขั้วบวกขั้วลบอันนี้ขั้วบวกขั้วบวกก็อยู่นี่ไงเห็นไหมบวก
อืม
บวกไว้ตรงนี้
อืม
ลบนี้ก็ตรงนี้
อ่ะให้ประวันใส่เอง
อ่ะลองดู
ลองดูซิใช่ไหมเฮ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยมันไปเร็วจัง
ตกใจ เดี๋ยวเราปิดก่อนไหมโอ้ยเราปิดไม่ได้ไม่มีที่ปิดอันนี้ใส่ถ่านคือพุ่งไปเลยนะครับเนี่ย
พร้อมพุ่ง
ลองยังลองยัง
อ๋อใส่ถ่านปิดฝาถ่านก่อน
เอ้ย นี่คือรถบังคับที่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เหมือนเครื่องนวดเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยระวังเกี่ยวผม <laughs> ระวังเกี่ยวผมระวังเกี่ยวผม
เหมือนเครื่องนวดเลยเนี่ยเอานวดดินวดนวดก่อนนวด นวดนวด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นวด โอ้โหสบายจังเลย
ฮึบ อ่ะรออุ้ยอุ้ย
นี่นี่นี่
มันดิ้นได้
มันเหมือนตัวเอเลี่ยนเลย
เอ้ยเหมือน
ไหนลอง หมุนสิลองหมุนสิ อือหืออือหือเหมือนเครื่องนวดเลยอ่ะไหนพ่อวานลองถือบ้างแล้วพ่อลองบังคับบ้าง
อ่ะลอง
ดูนะ เงวเงวเงี้ย
เอ้ย
เงี้ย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 
เอ้ยไปแล้วลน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 
เออ เอาเดี๋ยวเราลองมาเล่นข้างล่างดีกว่ามา
พร้อมไหมอ่ะมา ไป
เงยมิดพี่เกียรติมันเหมือนหนอนเลยอ่ะหวานดูดิ มันเหมือนหนอนเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็ยืดยืดหดหดอ่ะ
มันเหมือนหนอนอ่ะ
เอ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าว
ก็ตรงแล้วนี่
อ้าวมันก็จะเลี้ยวได้ไง
มันก็จะเลี้ยวไงมันเหมือนหนอนเลยอ่ะ
ไหน บังคับไปไหนได้มั่ง ดูสิ เฮ้ยมันเหมือนหนอนเนาะมันเหมือนรถไฟอ่ะมันเหมือนขบวนรถ
ลองเต้นให้ดู ลองเต้นดูลองเต้นแบบหนอนนี่นะลองเต้นแบบหนอน
เอ้ยมันเหมือนหนอนจริงๆอะวาน
วานต้องกดแค่นี้นี่คือมันเหมือนหนอน
ดูสิ
ลองดูใกล้ๆดิ
กดอันไหนเหมือนหนอน ไหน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 
อันนี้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 เดียวอันนี้เดียว
มายืนใกล้ๆหน่อยครับ อ่าไหนไหนไหนลองใหม่ลองใหม่ เหมือนหนอนไหม
ไหนมันเต้นยังไงนะมันเต้นท่าไหนนะไหนเต้นท่ารถบังคับหน่อยดิ มันอาจจะเต้นอยู่ก็ได้นะ
มันเหมือน มันเหมือนเอเลี่ยน
โอ้โหท่านี้
ดูสิ เอ้ยได้ยังได้อยู่ ก็จะอืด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 นิดนึง ไหนเต้นท่ามันใหม่สิ เงียวเงียวมันเต้นยังไง <laughs> มันเต้นอย่างเงี้ยเหรอบิดตัว อ่ะเต้น <laughs>
นั่งเต้นบนปูนนั่งเล่นบนปูน
อยากลองข้างนอก อยากลองข้างนอกอ่ะไปอยากลองข้างนอก อืม อยากลองข้างนอก ดูซิไปไกลสุดได้แค่ไหน อ่ะตามแม่มาซิดูซิได้ไหมดูซิได้ไหมมาไกลสุดๆเลย อ่ะ อ่ะมา ดูได้ไกลได้แค่ไหนเร็ว <laughs> ดูซิมันจะมาถึงแม่ไหมเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ ได้ไหมได้อยู่มันเป็นรถวิบากบนเหล็กมันก็ไปได้ โอ้บนเหล็กมันก็ดิ้นได้
วิดาคืออะไรอ่ะ
ฮะวิบากก็คือทางแบบ ทางมีก้อนหินทางมีอุปสรรคเยอะเขาเรียกว่าถนนวิบากอ่ะลองดูหน่อย จับมันดิ้นสิ ไปแล้วถ้าดิ้นมันดิ้นได้นะ ไหนมันดิ้นยังไง จะไปโยนหินใส่มันเดี๋ยวมันแตกครับ ดิ้นอ่ะกดไปอีกกดไปอีกกดให้มันดิ้นเยอะๆสิดิ้นแบบเอเลี่ยนเมื่อกี้มันดิ้นยังไงลูกอ่ะหมุนรอบตัววานแบบเมื่อกี้สิ ทำให้มันหมุนรอบตัววาน อ่ะวานยืนเฉยๆให้มันหมุนรอบตัววานเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออ เออให้มันหมุนให้มันหมุน <laughs> ชนแล้วเจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหมมันเป็นยางลูก อ่ะยืนไว้ยืนไว้ พี่วานต้องยืนตรงๆยืนตรงๆ พี่วานให้กี่ดาวครับ ให้กี่ดาว ให้กี่ดาวดี
3,000
3,000 ดาวเลยเหรออ่ะปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย เพลงประจำตัวมีไหม อ้าวโอ้โหนั่งเลยเหรอเมื่อยแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้น้องปลาวาฬต้อง bye bye ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องปลาวาฬด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยสวัสดีครับ ครับโหเหลือมือเดียวซะแล้ว